คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ กับเลขสี่ทิศนะครับ เข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับเลขสี่ทิศงวดนี้นะครับผมก็จะเอามาสรุปนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องที่ยังไม่ได้ชมนะครับเลขสำนักต่างๆนะครับก็จะมีสี่ทิศก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภนะครับกับตัวเลขแนวทางเลขสี่ทิศนะครับก็มาชมกันเลยนะครับผมสำหรับทิศแรกนะครับทิศที่หนึ่งนะครับ เลขธูปตะไคร่นะครับเลขธูปตะไคร่นะครับแอดมินจุดได้นะครับล่าสุดนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่พลาดนะครับ เป็นศูนย์เก้าเก้านะครับเป็นศูนย์เก้าเก้านะครับสำหรับเลขตะไคร่นะครับก็จะกาวงกลมสีเขียวเหนียวซับไว้ให้นะครับ เป็นศูนย์เก้าเก้านะครับผมเก้ากับหัวนะครับ ก็จะเป็นหกนะครับอ่าเก้า เก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับแอดมินเน้นย้ำนะครับ เก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับมันแนวทางของเราพัฒนาก็มาอย่างนี้แหละครับเลขของปู่นะครับปู่แม่น้ำหนึ่งนะครับ ศูนย์เก้าเก้านะครับผม แอดมินก็แปลให้อย่างนี้นะครับผมเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับ ก็ได้เก้าหกอยู่นะครับก็ระวังเก้าหกนะครับที่สำคัญระวังหกเก้าเก้าหกตัวเด่นเลยนะครับแอดมินจัดการให้ตัวนี้เลยนะครับ สำหรับนะครับชุดสองตัวก็จะมีเก้าเก้านะครับ ศูนย์เก้า หกหก ศูนย์หก ตัวเด่นเป็นหกเก้านะครับ เด่นเป็นหกเก้านะครับส่วนตัวแอดมินชอบนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องชอบตัวไหนนะครับสำหรับเลขธูปไอ้ไข่นะครับก็ ไว้ชื่นไว้ชมได้นะครับแอดมินก็จะขยับมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับ ลำดับต่อไปนะครับผมทิศที่สองนะครับคือเลขธูปหลวงปู่สวงนะครับ เลขธูปหลวงปู่สวงนะครับที่จุดได้นะครับผม เป็นศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับแต่เลขเจ็ดยังไม่สุดนะครับมันคล้ายเลขหนึ่งนะครับเดี๋ยวแอดมินจะเพิ่มให้นะครับ อ่า เจ็ดกับหนึ่งคล้ายๆกันนะครับผมแอดมินก็จะให้นี้นะครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่งศูนย์ แล้วก็หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหนึ่งอ่า ตามนี้นะครับอ่าแอดมินก็จะขยับมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับอ่า เพราะว่าเห็นคล้ายๆนะครับผมแอดมินเห็นเป็นคล้ายๆนะครับ เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งนะครับแต่เลขเจ็ดจะไม่ตัวอย่างนี้มันคล้ายกันนะครับก็จะเอามากันไว้ให้นะครับก็จะมีเลข เจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับ ตามนี้นะครับเลขธูปปู่สวงนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ สำหรับสองตัวชัดเจนก็คือศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับ สำหรับฝั่งนี้นะครับสองตัวก็ชัดเจนก็คือหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะครับสำหรับหนึ่งเจ็ดนะครับก็จะ สวยเหมือนกันนะครับกาเลขเด่นไว้ให้เลยนะครับจะชอบออกมาอย่างนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับทิศที่สองนะครับทิศที่สองเป็นเลขของปู่แม่น้ำหนึ่งนะครับแล้วก็ปีเสียนะครับปีเสียกับเหรียญปู่นะครับที่ได้บูชามานะครับ สำหรับเหรียญปู่นะครับอนันตนาคราชก็นี่นะครับที่แอดมินได้บูชามาครั้งแรกนะครับ ก็เข้านะครับเข้าในแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ อ่าของแท้นะครับผมปลูกเสกมาอย่างดีนะครับเป็นเหรียญปู่อนันตนาคราชนะครับผม กับนางพญานะครับผมเนาะ กับ กับนางพญานาคีนะครับผมอนันตวดีนะครับวิสุจิเทวีนะครับเป็นเหรียญปู่นะครับผมแล้วก็ น่าจะเป็นนาค น่าจะเป็นนาคคู่นาคเดี่ยวนะครับเป็นเหรียญปู่นะครับเนาะแอดพีพี่น้องก็น่าเป็นก็เข้านะครับผมเข้าในแนวทางของเราพัฒนานะครับผมจุดได้เลขทูบที่บอกไปนะครับผม ดูเหมือนเลขหกก็ไม่ได้นะครับผมมาออกมาอย่างนี้แอดมินก็แปลให้อย่างนี้มันออกหกเก้านะครับระวังเขาจะเอาหวยลาวพัฒนานะครับผมหกเก้า มาเป็นเลขบนเลขล่างของไทยนะครับเคยมีนะครับ แอดมินเลนเด่นหกเก้าไว้ให้นะครับผมเน้นๆหกเก้านะครับ อ่าสำหรับเหรียญปู่นะครับผมเหรียญปู่ เหรียญเหรียญปู่จุดได้นะครับผมอ่าแอดมินก็ ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อนนะครับเหรียญปู่ตัวไหนนะครับ อ๋อเหรียญปู่เป็นหกสองหกนะครับอันนี้เป็นเหรียญปู่นะครับเหรียญปู่ส่วนฝั่งนี้คือปีเสียนะครับผมเป็นปีเสียหินหยกเรียกทรัพย์นะครับอ่านี่นะครับเป็นปีเสียหินหยกเรียกทรัพย์นะครับผมเนาะอ่าก็ได้มาบูชานะครับสองสิ่งนะครับ ก็ตามนี้นะครับผมเลขเหรียญปู่หกสองหก เลขปีเสียห้าหกศูนย์นะครับอ่าสำหรับจับคู่นะครับผมก็จับง่ายๆนะครับผมแอดมินก็จะจับมาหกสองอ่าไปกลับเองนะครับสองหกแล้วก็หกหกนะครับผม สำหรับฝั่งนี้ก็จะเป็นห้าหกแล้วก็ศูนย์หกหกศูนย์นะครับให้ไปแล้วก็กลับเอาเองนะครับสำหรับ อ่าตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าทิศที่สี่นะครับ ทิศที่สามนะครับกราบขอโทษขออภัยนะครับพูดผิดทิศที่สี่นะครับเป็นเลขของแอดมินนะครับจากสูตรกำลังวันนะครับสูตรตัวเลขอ่าที่แอดมินวิเคราะห์ออกมานะครับผมสูตรแนวทางหวยรัฐบาลไทย สูตรเลขออกวันอาทิตย์นะครับตามนี้นะครับที่ได้ลงไปแล้วอันนี้เป็นสูตรของแอดมินนะครับ อ่าชอบสี่นะครับผมสำหรับเลขแอดมินชอบสี่นะครับตามนี้นะครับ ที่เด่นๆนะครับผมก็จะมีสี่สี่ศูนย์นะครับตัวเด่นก็จะกาวงกลมไว้ให้ สี่สี่ศูนย์นะครับแล้วก็สองตัวก็มีสี่ศูนย์ สี่สี่ สี่ห้า สี่หนึ่งที่ชอบคือสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็สี่สี่อ่ะ สองตัวนะครับที่ชอบนะครับ ครับผมก็ตามนี้นะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางเลขสี่ทิศนะครับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่อ่ามันก็ขยับมาฝั่งนี้นะครับผมเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับนำมาเพื่อความลุ้นความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมก่อนจะออกไปนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้แอดมินทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับที่สนใจที่ชื่นชอบนะครับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้เฮงๆปังๆนะครับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มีโชคมีลาภด้วยกันนะครับกับเลขสี่ทิศนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ